กเอ๋ยกไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอสันธานเข้ามารอง ทอนางมุนโทหน้าขาวทอพุทธเท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกค้นทอทหารอดทนทอธงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงตายราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
มาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะเด็กๆ กอไก่ ไก่มีสองขา มีปีก เนื้อของไก่เอามาทำเป็นอาหารไว้รับประทานได้ค่ะ ขอไข่ ไข่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ เช่น ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ทอด เด็กๆชอบทานแบบไหนกันเอ่ย ขอขวด ขวดมีไว้สำหรับใส่น้ำเก็บไว้ดื่มได้นะคะ คอควาย ควายเป็นสัตว์กินพืช ชาวนาเลี้ยงควายเอาไว้ไถนาค่ะ คอคน คนก็คือพวกเรายังไงล่ะคะ คอระฆัง ระฆังเราใช้ตีค่ะ เสียงดังมากๆเลย ส่วนใหญ่อยู่ในวัดค่ะ งองู งูเป็นสัตว์มีพิษนะคะ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่า เด็กๆอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ จอจาน จานเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับใส่กับข้าว ขนม และอาหารต่างๆค่ะ ชอชิง ชิงเป็นเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่ง เวลาตีจะดังชิงฉับชิงฉับ ชอช้าง ช้างมีงา มีงวง เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ซอโซ่ โซ่จะเป็นห่วงเหล็กเล็กๆ คล้องต่อกันยาวๆ หน้าตาจะคล้ายๆกับเชือกค่ะ ชอเชอ ชอเชอก็คือต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเองค่ะ ยอผู้หญิง ผู้หญิงก็คือคนที่ชอบใส่กระโปรง หรือคุณแม่ของเราก็เรียกว่าผู้หญิงค่ะ ดอชฎา ชฎาจะคล้ายๆกับมงกุฎนะคะ ใช้สวมใส่ที่ศีรษะเวลาร่ายรำในงานต่างๆ ตอปะตัก ปะตักใช้เป็นสิ่งไล่สัตว์ให้เชื่อฟังเราค่ะ ถอฐาน ฐานมีไว้สำหรับวางพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทอนางมณโฑ นางมณโฑแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนลิเก ชอบร่ายรำค่ะ ทอผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็คือคนที่แก่แล้วเหมือนปู่และตาของน้องๆยังไงล่ะคะ นอเนน เนนก็คือเด็กผู้ชายที่บวชเป็นเนนค่ะ ดอเด็ก เด็กก็คือเด็กๆหนูๆทุกคนนี่ไงล่ะคะ พวกเราทุกคนคือเด็กค่ะ ตอเต่า เต่ามีสี่ขา ตัวสีเขียวๆ มีกระดองแข็งๆอยู่บนหลังค่ะ ทอถุง ถุงเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆค่ะ ทอทหาร ทหารคือคนที่คอยคุ้มครองปกป้องประเทศชาติของเราค่ะ ทอธง ธงก็คือธงชาติที่เรายืนเคารพกันทุกวันนี้ยังไงล่ะคะ นอหนู หนูเป็นสัตว์ตัวเล็ก แต่หนูตามท่อสกปรกและมีเชื้อโรค เด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะ บอใบไม้ ใบไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอยู่บนต้นไม้ค่ะ ปอปลา ปลาอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ และปลาก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารให้เราทานได้ด้วยนะคะ ผอผึ้ง ผึ้งชอบทำรังอยู่บนต้นไม้ ผึ้งมีพิษด้วยค่ะ ถ้าโดนผึ้งต่อยอาจเป็นอันตรายได้นะคะ ฝอฝา ฝาใช้ครอบอาหารกันแมลงวันตอมค่ะ พอพาน พานใช้เป็นที่วางดอกไม้ธูปเทียน เอาไว้ไปไหว้พระค่ะ ฟอฟัน อยู่ในปากของเราใช้บดเคี้ยวอาหารค่ะ พอสำเภา สำเภาคือเรือค่ะ แต่เป็นเรือในสมัยก่อน มีขนาดใหญ่มาก ไว้ใช้ขนส่งสินค้าค่ะ มอม้า ม้าเป็นสัตว์สี่ขา มีหางยาวสวย ม้าใช้ขี่ได้ด้วยนะคะ ยอยักษ์ ยักษ์มีร่างกายใหญ่โตมาก เหมือนที่อยู่ในละครและนิยายเลยค่ะ รอเรือ เรือใช้พายในน้ำค่ะ สามารถใช้เดินทางได้ด้วยนะคะ ลอลิง ลิงเป็นสัตว์ซุกซนมาก ชอบปีนป่ายต้นไม้ไปมาค่ะ วอแหวน เป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่ง เอาไว้ใส่ที่นิ้วของเรายังไงล่ะคะ สอศาลา ศาลา มีหลังคาแหลมๆ มีไว้นั่งพัก หลบฝนหลบแดดได้นะคะ สอฤาษี ฤาษี เป็นผู้ถือศีล อาศัยอยู่ในป่ามีหนวดเครายาวๆค่ะ สอเสือ เสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่เราเคยเห็นในสวนสัตว์ยังไงล่ะคะ หอหีบ หีบเอาไว้เก็บของเสื้อผ้าหรือของมีค่าอื่นๆก็ได้ค่ะ ลอจุฬา จุฬาคือว่าวค่ะ ว่าวส่วนใหญ่มีห้าแฉกค่ะ ออ่าง อ่างเอาไว้ใส่น้ำ ไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะ ฮอนกฮูก นกฮูกเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนค่ะ ตาของมันใหญ่โตมากเลยนะคะ เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย กอไก่ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ ลากไปทางขวา แล้วลากลงมา ขอไข่ เขียนหัวกลมเอาไว้ แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วลากขึ้นไป ขอขวด เขียนหัวกลม แล้วหยักหยัก ลากเส้นลงมา แล้วลากขึ้นไป คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอคน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นขึ้นไป แล้วเขียนหัวหยักหยัก แล้วลากลงมา คอระฆัง เขียนหัวกลม แล้วหยักหยัก ลากลงมา ม้วนกลมกลม แล้วลากเส้นไปทางขวา แล้วลากขึ้นมา งองู เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้าย จอจาน เขียนหัวกลม เขียนเส้นเฉียงลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไป ฉอชิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวา วนแล้วขีดโค้งขึ้นไป ชอช้าง เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้น แล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ซอโซ่ เขียนหัวกลมหยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ชอเชอ เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา วนนิดนึง แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ยอหญิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ตัวด้านล่างเขียนหัวกลม แล้วลากเส้นสั้นๆ ดอชฎา เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ ตวัดม้วนด้านล่าง ตอประตัก เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นลง แล้วตวัดม้วนด้านล่าง ถอฐาน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปด้านบน ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆ ขยักขึ้นขยักลง แล้วตวัดม้วนขึ้น ทอมณโฑ เขียนหัวกลม แล้วขีดหยักขึ้นหยักลง ลากลงมา ลากเฉียงขึ้นไป แล้วลากตรงลงมา ทอผู้เฒ่า เขียนหัวกลม แล้วขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไป แล้วขีดหัวหยักหยัก ลากลงมา แล้วม้วนนิดนึง ลากเฉียงลงมา แล้วลากขึ้นไป นอเณร เขียนหัวกลม ขีดขึ้นหยักนิดนึง แล้วลากลงมา ขีดเส้นโค้งแล้วหยักเป็นวง แล้วขีดขึ้นตรง ดอเด็ก เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไป แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา ตอเต่า เขียนหัวกลมๆ ขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงต่อลงมา ถอถุง เขียนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ขยักนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา ทอทหาร เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงต่อลงมา ทอธง ลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วเขียนเส้นโค้ง แล้วลากตรงขึ้นไป ลากเฉียงไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา นอหนู เขียนหัวกลม แล้วลากเส้นลงมา เฉียงไปทางขวา ม้วนเป็นวง แล้วขีดเส้นขึ้นไป บอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป ปอปลา เขียนคล้ายบอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป ผอผึ้ง เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากเส้นต่อขึ้นไป ฝอฝา เขียนคล้ายผอผึ้ง เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากเส้นต่อขึ้นไป แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอพาน เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป ฟอฟัน เขียนคล้ายพอพาน เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรง แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอสำเภา เขียนหัวกลม แล้วขีดเส้นขึ้น หยักหัวนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งลงมา มอม้า เขียนหัวกลม ลากลงมา ม้วนวน แล้วลากเฉียงไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป ยอยักษ์ เขียนหัวกลม หยักเข้าออก แล้วลากต่อลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป รอเรือ เขียนหัวกลม ขีดเส้นขึ้นไป ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ลอลิง เขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งไปทางซ้าย วอแหวน เขียนหัวกลม ลากตรงขึ้นไป แล้วลากโค้งไปทางซ้าย สอศาลา เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเติมหางด้านบน สอฤๅษี เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป เติมหัวกลมๆ มีหางออกมาจากด้านใน สอเสือ เขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งไปทางซ้าย แล้วเติมหางด้านบน หอหีบ เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วขีดเฉียงไปทางขวา ม้วนเป็นวง แล้วลากลงมา ลอจุฬา เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป แล้วม้วนหางด้านบน ออ่าง เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา ขีดขึ้นไป แล้วลากเส้นไปทางซ้าย ฮอนกฮูก เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา แล้วขีดขึ้นไป แล้วม้วนหางด้านบน รู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวกันแล้ว อย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ บ๊ายบาย